เดี๋ยวผู้ซอยไอ้ผู้จัดการเดี๋ยวมาเห็นอีกมากอีกละ
พบกับตัวตึงอีกแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องคนแปลงดินครับ
ห้องได้แม่ มาจ้า
มาจ้ามากินเบียร์จ้า
พ่อครับช่องคนแปลงดิน
กินน้ำกันเด้อ
ตัวตึง
มาจ้ามันน้องแหม่มเด้อ
น้องแหม่มตัวตึงข้อเบียร์พี่น้อง
นะเออนกทา
เออ
เออเอา
เมื่อนั้น
เบิดจะขวดแล้ววันนี้ละ
เฮ้ยเจ้าของหนึ่งสองสองค่ะสองค่ะ
ปากเลยปากปากไป
ปากเป็นหยังล่ะ
หัวตก
เมาหลายอ่ะ
แมน
มา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาดนี้
ตัวตึงพี่น้อง ตัวตึงข้อเบียร์พี่น้องมาเบิง
โอ้ย
สาวสาวอันเมียงกันบังไฟโกยโสธรบักแตงโมหวานเอาบอกคำขวัญนี่เพิ่นว่า
แตงโมหวาน หวานหวานข้าขีดแรงพอดีข้าวหอมมะลิ
อวยหน้าไว้พี่
บอกบ่อ้วยเรานาบ่งามเบิ่งหน้าหูก็เนี่ย
อวยหน้ามาเนี่ยพี่น้องมันจะเห็นเนี่ย
เอาปวดกันเลยจะหันหน้านี่
เออ เอาบอกคำขวัญดีๆป่ะเนี่ย
เอาปวดบ้านอย่าบอกว่า
คำขวัญวางใดคำขวัญยโส
บั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขีดแรงผลิตอย่างวะ
ข้าวหอมมะลิ
เออข้าวหอมมะลิมีซุปเปอร์สตาร์หม่อมจุกมก
เอ
นี่
อเนี่ยพี่น้องบ้านญาติกันก็หม่ำเลยพี่น้องเนี่ยเอาเบิ่งเนี่ย
มึงจะดังกับพ่อแล้ว
เพิ่นเป็นญาติกับอันกับอันป้าหม่ำเฮากับพี่น้องเนี่ยเพิ่นมาพักอยู่โรงแรมนั่นแหละเพิ่นเลยมานั่งเล่นในออฟฟิศน้ำเนี่ย
อืม น่าชูแต่ว่าเสียไปเด้
ญาติกันกับป้าหม่ำพี่น้องเนี่ย
อืม
เพิ่นชื่อว่าแมม
เมื่อไหร่
อันนี้ชื่อว่าแมมครับเนี่ย
ไปมือ ไปมือไปมือมือไหนบุ
แม่กับหม่ำเลย
อืมจิมมี่
เลยเก็บของก่อนสวยสิเอามาพี่อันนึง
อยู่ไสมียี่สิบบาทว่ามีอยู่อันเดียวนี่
อืม
สิเมียบ่ได้บัดนี้ล่ะ
มืออื่นคิดว่าเอ้ยมืออื่นนี่โบยังเนาะ
คือมืออื่นไว้เถอะเดี๋ยวนี้
มืออื่นเพิ่นบอกอยู่เจ้ามาว่า
ไว้หน้ามาพี่แน่พี่พี่เพื่อนเห็นแน่
โอ้ ย เอาล่ะ
สาว สาวคนสวย
สวยค่ะพี่หรอว่าเออมันเขียด
สายแม่บ่อยู่กับสิเงียบเลยแม่
เงียบแล้ว
ไว้หน้ามาพี่แน่สิไปใส่
บ่บ่ บ่ไปมุกดาหารกลับบ้าน ไปเล่นตามบ้านค่ะเด้อกลับบ้านไก่ๆเรื่องอ่ะนะเออไปเรื่องอ่ะนะ
อืม
ปีหน้า
มาเด้อมาเด้อ
แม่ปีหน้าเจอกันใหม่
เอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเพิ่นหวัดดีจ้า
แม่มาสิ
สวัสดีค่ะ
ปีหน้าเจอกันใหม่
<laughs>